สวัสดีค่ะ มาพบกันกับรายวิชาภาษาไทย ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง โดยคุณครูอัญชลี ไชยวุฒิค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของชนิดของคำกริยาค่ะ คำกริยาก็คือคำที่แสดงอาการของคำนามหรือคำสรรพนามนะคะ ซึ่งในคลิปนี้นะคะ มีทั้งหมด เจ็ด ชนิดนะคะ ได้แก่ หนึ่ง กริยาสกรรม สอง กริยาทวิกรรม สาม กริยาอกรรม สี่ กริยาคุณศัพท์ ห้า กริยาต้องเติมเต็มนะคะ หรือที่เรียกว่าวิกตัตถกริยานะคะ หก กริยานำ เจ็ด กริยาตามค่ะ กริยาสกรรมนะคะ ก็คือกริยาที่มีกรรมตามหลังหนึ่งตัวนั่นเองนะคะ เช่นคำว่า กิน ฟัง อ่าน ซื้อ ลาก ดังตัวอย่างเช่น กล้ากินข้าว นุชฟังเพลง พ่ออ่านข่าว แม่ซื้อเสื้อ น้องลากเก้าอี้ เป็นต้นนะคะ จากตัวอย่างนะคะ ข้าว เพลง ข่าว เสื้อ เก้าอี้นะคะ เป็นกรรมของกริยาสกรรมค่ะ สอง กริยาทวิกรรมนะคะ เป็นกริยาที่มีกรรมตามหลังสองตัวนั่นเองนะคะ เช่น สอน ป้อน ให้ แจกนะคะ ดังตัวอย่างเช่น ครูสอนภาษาไทยนะคะ ภาษาไทยเป็นกรรม กรรมตรงนะคะ นักเรียนเป็นกรรมรองนะคะ ครูสอนภาษาไทยนักเรียน ตัวอย่างที่สองนะคะ แม่ป้อนข้าวน้อง เขาให้เงินเดือนพนักงาน เขาแจกรางวัล พนักงานดีเด่นนะคะ นักเรียนจะสังเกตว่านะคะ ครูจะใส่เครื่องหมายหนึ่งกับสองไว้นะคะ นั่นก็คือ จะเป็นกรรมตัวตรงกับกรรมรองนะคะ ซึ่งสองคำกริยาที่ผ่านมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นกริยาสกรรมกับกริยาทวิกรรมนะคะ จะเป็นกริยาที่ ไม่มีหน่วยกรรมนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูกริยาที่มีหน่วยกรรมกันบ้างนะคะ ก็คือกริยาอกรรมนะคะ ก็คือกริยาที่ไม่มีกรรมตามหลังนั่นเองนะคะ เช่น หัวเราะ ตก ขึ้น ยืน ตาย ดีใจ เสียใจ ดังตัวอย่างต่อไปนี้ค่ะ พ่อหัวเราะ ดาวตก ครูยืน ชาวบ้านดีใจ ฝนตก พระอาทิตย์ขึ้น นาฬิกาตาย เราเสียใจ นักเรียนจะสังเกตว่านะคะ คำนี้นะคะ ประโยคนี้นะคะ จะเป็นคำกริยาที่ไม่ต้องมีกรรมตามหลังนะคะ ต่อไปค่ะ กริยาคุณศัพท์นะคะ ก็คือกริยาที่ไม่ต้องมีกรรมแสดงสภาพของคำนามหรือคำบุรุษสรรพนามที่สรรพนามนั่นเองนะคะ เช่น ดี สวย ว่องไว สูง ดังตัวอย่างเช่น เด็กโรงเรียนนี้ดี รถบ้านนี้สวยทุกคันเลย นักวิ่งพวกนี้ว่องไว คุณ คุณสูงขึ้นมากทีเดียวนะคะ ต่อไปนะคะ กริยาคุณศัพท์นะคะ ยังมีลักษณะพิเศษที่น่าสังเกตนะคะ ก็คือกริยาคุณศัพท์สามารถใช้ร่วมกับคำว่ากว่าที่สุดได้ เพื่อใช้ในเชิงเปรียบเทียบนั่นเองนะคะ แต่กริยาอากรรมนะคะ จะใช้ร่วมกับคำว่ากว่าและที่สุด เพื่อเปรียบเทียบไม่ได้นั่นเองค่ะ เรามาดูตัวอย่างกันค่ะ เช่น ม้าตัวนี้สวยกว่าตัวนั้น ม้าตัวโน้นสวยที่สุด วันนี้ฝนดูท่าจะหนักกว่าเมื่อวาน วันนี้ฝนดูท่าจะหนักที่สุดนะคะ จะสังเกตว่าคำว่าสวย คำว่าหนักนะคะ จะใช้ร่วมกับคำว่าที่สุดได้นะคะ เป็นคำกริยาคุณศัพท์นะคะ แต่คำว่ากว่า คำว่าที่สุดนะคะ จะใช้คำว่าตกกับคำว่าวิ่งไม่ได้นะคะ อันนี้จะถือเป็นกริยาอากรรมค่ะ เช่น ม้าตัวนี้วิ่งกว่าตัวนั้น ม้าตัวนี้วิ่งที่วิ่งที่สุด วันนี้ฝนดูท่าจะตกกว่าเมื่อวาน วันนี้ฝนดูท่าจะตกที่สุด อันนี้เป็นตัวอย่างของประโยคของกริยาอากรรมนะคะ ซึ่งไม่สามารถใช้คำว่ากว่าและที่สุดได้ค่ะ ต่อไปค่ะ กริยาประเภทที่ห้านะคะ กริยาต้องเติมเต็มนะคะ หรือที่เรียกว่ากริยาวิกตัตถกริยานะคะ ซึ่งมีคำว่าเป็นเหมือนคล้ายเท่าเกิดดังตัวอย่างเช่น เขาเป็นตำรวจอยู่กรุงเทพ เธอเหมือนแม่มาก แมวหน้าตาคล้ายเสือ ปีนี้เกิดภาวะโรคระบาดนะคะ สังเกตว่าคำว่าตำรวจนะคะ กับคำว่าแม่ หรือคำว่าเสือ หรือภาวะโรคระบาดนะคะ ที่ตามหลังของกริยาที่เป็นคำว่าเป็นเหมือนคล้ายเกิดนี่นะคะ ไม่ได้ทำหน้าที่เป็นกรรมนะคะ แต่ทำหน้าที่เป็นหน่วยเติมเต็มนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ กริยาประเภทที่หก กริยานำนะคะ คือกริยาที่ต้องปรากฏหน้าคำกริยาอื่นเสมอ เช่น ฝืน หัด ช่วย กรุณา ดังตัวอย่างเช่น น้องฝืนกินข้าวจนหมด คำว่าฝืนจะอยู่หน้าคำกริยานะคะ พี่หัดร้องเพลงทุกเช้านะคะ คุณช่วยเปิดหน้าต่างให้ทีค่ะ กรุณาจอดป้ายหน้าด้วยค่ะ ต่อไปค่ะ เป็นกริยาตามนะคะ กริยาที่ต้องปรากฏหลังคำกริยาอื่นเสมอ อาจปรากฏหลังคำกริยาโดยตรง หรือปรากฏหลังคำของ ปรากฏหลังกรรมของกริยาก็ได้นะคะ กริยาตามบางบางคำนะคะ มีรูปเหมือนกริยาอากรรม เช่น ไปเข้ามาออกดังตัวอย่างต่อไปนี้ค่ะ เขาส่งการบ้านไปแล้ว จะสังเกตว่าคำว่าส่งนะคะ เป็นกริยานะคะ ซึ่งจะตามด้วยกริยาตามนะคะ คำว่าไปนะคะ ซึ่งอาจจะอยู่ตามหลังกรรมของกริยาก็ได้นะคะ ตัวอย่างที่สองค่ะ ตั้งใจ เข้าจะได้เรียนเก่ง เขาเพิ่งไปซื้อของมาของกันมา เขาขยันออกนะคะ ต่อไปค่ะ อาอาจปรากฏหลังคำกริยา เช่นในรูปเหมือนกริยาสกรรมก็ได้นะคะ เช่นคำว่า ไว้ เสีย ให้ เอา ดังตัวอย่างต่อไปนี้ค่ะ ขอเตือนไว้ก่อนจะได้ไม่พลาดเหมือนครั้งที่แล้ว เขาพูดเสียขนาดนี้จะยืนนิ่งอยู่ทำไม เขาหยิบปากกาให้ฉันเมื่อสักครู่นี้เอง แกะไม่ออกก็ใช้มืดมีดงัดเอานะคะ ต่อไปค่ะ แม้คำกริยาตามจะมีรูปเหมือนคำกริยาอกรรมหรือว่าคำกริยาสกรรม แต่คำกริยาตามก็มีความหมายไม่เหมือนกับคำกริยาอกรรมกับคำกริยาสกรรมนะคะ ดังเช่นตัวอย่าง ดังเช่นลักษณะข้อที่หนึ่งนะคะ ก็คือคำกริยาตามไปมาขึ้นลง ตามหลังกริยาแสดงการเคลื่อนไหว จะแสดงทิศทางของกริยากริยา เช่น ยกปากกาขึ้นอีกนิด พี่ส่งจดหมายไปต่างจังหวัด เขานั่งลง แม่ขึ้นมาเชียงใหม่เมื่อวานนะคะ ลักษณะที่สองค่ะ คำกริยาตามขึ้นลง แสดงความหมายว่า เพิ่มขึ้นหรือน้อยลงจากเดิม เช่น แมงปอสวยขึ้นมาก ลูกน้ำผอมลงแล้ว ลักษณะที่สาม คำกริยาตาม คำว่าเข้า ออก มีความหมายว่าอาจเกิดเหตุการณ์บางอย่างที่ไม่คาดคิด เช่น เดี๋ยวมีคนมาเห็นเข้า ข้ามถนนควรระวังเดี๋ยวรถเฉี่ยวเอา ลักษณะที่สี่ คำกริยาตาม คำว่าเข้า มีความหมายว่าให้เร่งทำ เช่น เร่งมือเข้า เวลาใกล้หมดแล้ว รีบๆเข้า เดี๋ยวไม่ทันเวลา ลักษณะ ลักษณะที่ห้า คำกริยาตาม คำว่าเสีย ออกเสียงไม่ลงน้ำหนัก เป็นเสียหรือซะ แสดงอาการคะยั้นคะยอ และ และแสดงอาการความรำคาญ เช่น กินเสียหน่อยจะได้มีแรง ตกลงกันเสียทีสิว่าจะดูหนังเรื่องอะไร ลักษณะที่หก คำกริยาตามเสีย มักมีคำว่าแล้ว แล้วก็ได้ตามมา แสดงความหมายว่าผู้พูดไม่คิด ว่าจะเป็นเช่นนั้นและไม่อยากให้เป็น เช่น จานใบนี้ ร้าวเสียแล้ว ละครกำลังสนุก กลับตัดเข้าโฆษณาเสียก่อนนะคะ ลักษณะที่เจ็ดของคำกริยาตามนะคะ เสีย มักมีคำว่าเลยตามมา แสดงความหมายว่าได้ทำอย่างใดอย่างหนึ่งไปด้วยความรำคาญหรือขัดใจ เช่น ฉันรำคาญจึงลุกไปเสียแล้ว เสียงโทรศัพท์ดังไม่หยุดฉันจึงเปิดเครื่องเสียเลย คำกริยาตามคำว่าออกนะคะ มีความหมายแสดงการเพิ่มขนาดขึ้นหรือเคลื่อนพ้นไปจากสถานที่ที่เคยอยู่ เช่น กระโปรงยืดออก เขาเดินออกนอกบ้านไป คำกริยาตามออก ออกเสียงไม่เน้นหนักจึงมักออกเสียงสระเป็นเสียง เป็นสระเสียงสั้น คือออก ใช้เมื่อแสดงความเห็นแย้ง เช่น เด็กคนนี้ขยันออก ไม่ได้ขี้เกียจอย่างที่คุณคิด ดาราคนนี้นิสัยดีออก ไม่ได้เป็นแบบที่ออกข่าวเลยนะคะ คำกริยาตามดู มีความหมายว่าตัดสินใจลองทำ เช่น ลองเล่นดู ไม่ยากหรอก ชิมดูก่อนแล้วจะติดใจ สิบสอง นะคะ คำกริยาตามคำว่าไปนะคะ แสดงความหมายว่าได้ทำกริยานั้นๆไปแล้ว เช่น ฉันเผลอหลับไปงีบหนึ่ง เราคุยกันเพลินไปเลย สิบสาม คำกริยาตามไว้ แสดงความหมายว่าได้ทำกริยานั้นๆอยู่ในขณะใดขณะหนึ่ง เช่น เงียบไว้แหละดีแล้ว เล็งๆไว้จะซื้อโทรศัพท์รุ่นไหน คำกริยาตามจะไม่ปรากฏอยู่ตามลำพังนะคะ แต่ต้องปรากฏอยู่ร่วมกับคำกริยาอื่นๆ และปรากฏในโครงสร้างกริยาเรียงเสมอค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ นักเรียนก็ได้เรียนรู้ในเรื่องของคำกริยาที่มีหน่วยกรรมก็อันได้แก่กริยาสกรรมและกริยาทวิกรรมนะคะ และกริยาที่ไม่มีหน่วยกรรมก็คือคำกริยาอากรรม กริยาคุณศัพท์ กริยาต้องเติมเต็ม หรือที่เรียกว่าวิกตัตตะ กริยานะคะ หรือคำกริยานำและคำกริยาตามนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ติดตามกันคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ